ขึ้นชื่อว่าการพนัน เมื่อลองได้เล่นกันแล้วล่ะก็ มันก็ต้องมีทั้งฝ่ายได้และฝ่ายเสีย การพนันก็ต้องมีทั้งเล่ห์เหลี่ยม และชั้นเชิงของแต่ละคนว่าใครจะเหนือกว่ากัน บางรายไปเจอพวกแก๊งต้มตุ๋นชวนไปเล่น แกล้งควักเงินออกมาโชว์มากๆ เห็นเงินเขามากๆ อยากจะได้ก็เข้าไปเล่น พอรู้ตัวว่าถูกต้มก็เปื่อยเสียแล้ว หมดเนื้อหมดตัว ไอ้การพนัน ทำให้เสียผู้เสียคนมาแล้วมากต่อมาก บ้างเสียไปแล้วก็อยากได้คืน ไม่มีทุนไปต่อ ก็ยักยอกเงินบริษัท หรือแอบเอาเงินหลวงไปเล่นเสียจนป่นปี้ พอเรื่องแตกก็หนีกันกระเจิดกระเจิง หนีไม่ทันก็เข้าคุก บ้างก็หนีปัญหาชีวิต ทิ้งลูกทิ้งเมียให้ตกระกำลำบาก บางรายหมดเนื้อหมดตัว ก็ชวนสมัครพรรคพวกออกปล้นชาวบ้าน ตำรวจจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็รอดตัวไป บางรายปล้นแล้วหนีไม่รอด ก็เจอคุกเข้าไปหลายปี ครับ ทั้งทั้งที่รู้ว่า ไอ้การพนันน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่มนุษย์เราก็เสาะแสวงหาเล่นกันไม่เว้นแต่ละวัน ครับ วกกลับมาเข้าเรื่องแม่เสือสาว ที่แขนบ่อนพนัน เพราะโดนต้มจนหมดตัว เลยคิดชั่ววางแผนปล้น เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มเศษ ของคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเป็นคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง ตรงกับวันประเพณีลอยกระทง ซึ่งตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ก็จะมีการจัดงานลอยกระทงกันขึ้น เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเราไว้ และที่จังหวัดนครราชสีมา ทางเทศบาลเมือง ก็ได้จัดให้มีงานประเพณีขึ้น ที่หน้าศาลากลางจังหวัด ครับ งานใหญ่เช่นนี้ ก็ต้องมีประชาชนมากมายเข้ามาชมงาน ผู้ที่จะต้องทำงานหนัก ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละ ต้องคอยให้ความสะดวก และคุ้มครองความปลอดภัยให้กับประชาชน ที่แห่กันมาเที่ยวงานตามหน้าที่ และในขณะนั้น บริเวณงาน ประชาชนกำลังสนุกสนาน เสียงเพลงกระหึ่มออกจากลำโพงเครื่องขยายเสียง เป็นเพลงวันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่ง พวกเราชายหญิง สนุกกันจริงมาลอยกระทง และที่บนฟลอร์รำวง พวกวัยรุ่นกำลังสนุกสนานกับพวกนางรำสาวๆงามๆ มากหน้าหลายตา เต้นกันอย่างชนิดที่ว่าไฟแลบเลยล่ะครับ ฝูงชนที่เบียดยัดเยียดแออัดกันอยู่นั้น ก็มีสารวัตรหนุ่มคนขยัน พันตำรวจตรีอำนาจ อันอาจงาม สารวัตรสอบสวน และพันตำรวจตรีชาญวิทย์ ปรางทวัฒน์ สารวัตรป้องกันและปราบปราม ซึ่งแต่งกายนอกเครื่องแบบ เดินตรวจความสงบเรียบร้อยอยู่ในบริเวณงาน พอมาถึงสวนสุรนารี ก็ได้ยินเสียงวิทยุประจำตัว ที่ถืออยู่ในมือ แจ้งเหตุให้ทราบว่า เกิดเหตุ สามสี่ศูนย์ เหตุเกิดที่โรงแรมคาเท่ ย่านตลาดสดเทศบาลหนึ่ง ซึ่งอยู่กลางเมืองโคราช ไม่ห่างจากบริเวณงานมากนัก สองสารวัตรหนุ่มเมื่อได้รับแจ้งเหตุก็ผ่าร่างอันบอบบางวิ่งตัวปลิวตรงเลี้ยวมาอย่างที่ได้รับแจ้งก่อนใครอื่น แล้วจากนั้นสายตรวจจักรยานยนต์ และกำลังตำรวจกลุ่มใหญ่ภายใต้การนำของพันตำรวจโทจักรินทร์วัฒนภักดีสารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีวรนิตทองมีสารวัตรสอบสวนและร้อยตำรวจโทชิโนรสเสนาจักรร้อยเวรตามไปตรวจสถานที่เกิดเหตุทันทีจากการสอบสวนทราบว่าเหยื่อเคราะห์ร้ายรายนี้คือนายธนงศักดิ์อายุสามสิบสองปีอาชีพเป็นเซลแมนขายแบตเตอรี่ยี่ห้อหนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร ได้เดินทางมาติดต่อกับลูกค้าแล้วเข้าไปพักที่โรงแรมดังกล่าว ห้องหมายเลขสามสองสองได้ถูกคนร้ายสามคน คลุมหน้าเป็นไอ้โม่งแอบเอากุญแจผีมาไขแล้วซ่อนตัวอยู่ในห้องพอนายธนงศักดิ์กลับมาจากชมโฉมนางนพมาศในงานลอยกระทงที่จัดขึ้นแล้วกลับเข้ามาอย่างห้องพักกลุ่มวายร้าย ก็ได้กลูกันเข้าจับตัวมัดด้วยเชือกปอแก้วแล้วจับขังไว้ในห้องน้ำและปลดเอาทรัพย์สินซึ่งมีทั้งเงินสดนาฬิกาแหวนเพชรสร้อยคอทองคำรวมทั้งสิ้น สี่หมื่น กว่าบาทแล้วหลบหนีไปโดยไม่ทราบทิศทาง เมื่อประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมานี้เองเมื่อได้ทราบดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จัดการเคลียร์ห้องพักทุกห้องของโรงแรมทั้งสามชั้น พอเข้าไปค้นห้องสองศูนย์สองและสองศูนย์หก ก็พบผู้ต้องสงสัยซึ่งดูท่าทางมีพิรุธจึงนำตัวมาสอบสวนและให้ผู้ต้องหาชี้ตัวปรากฏว่านายธนงศักดิ์ยืนยันว่าไม่ใช่คนร้ายที่เข้ามาก่อการปล้นตนแน่เหตุการณ์เพิ่งจะผ่านไปเพียงสามสิบนาทีพันตำรวจตรีอำนาจสารวัตรหนุ่มไฟแรงพยายามที่จะนึกคิดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น จากการสอบปากคำพยานและที่สำคัญประสบการณ์ในการทำงานที่คลุกคลีอยู่กับงานประเภทนี้มานาน จึงทำให้มั่นใจว่ากลุ่มคนร้ายยังไม่ไปจากที่นี่แน่ๆ ทุกคนตามผมมาเราจะมีการตรวจห้องพักกันโดยละเอียดอีกครั้งสารวัตรอำนาจออกคำสั่งให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วจากนั้นการตรวจค้นห้องพักจึงเริ่มขึ้น โดยใช้ความละเอียด และที่สำคัญก็คือ ห้องหมายเลขสองศูนย์สองและสองศูนย์หกซึ่งสารวัตรของเราลงมือตรวจค้นเอง หลังจากที่ได้ค้นกระจุยกระจายจนทั่วห้อง สายตาของสารวัตรอำนาจ ก็ได้มาหยุดอยู่ที่ถุงใส่เชือกปอแก้วที่อยู่ใต้โต๊ะรับแขกตัวเล็กในห้อง เขามองแล้วใช้ความคิดเหตุการณ์เมื่อตอนที่เจอนายธนงศักดิ์เสี่ยหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกจับมัดอยู่ในห้องน้ำ และเชือกที่ใช้มัดมันก็เป็นเชือกชนิดเดียวกันกับที่เขากำลังมองอยู่ชัดแล้วต้องไอ้สองคนที่เราสงสัยแน่ สารวัตรนึก ก่อนที่จะลุกพรวดพลาดออกมาสั่งการให้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสองไว้ก่อนแล้วจัดการนำตัวไปสอบภาคขยายผลที่โรงพักโดยแยกสอบสวนกันคนละห้อง ผู้ต้องหาคนแรกเป็นผู้หญิงชื่อนางจันหรือน้อยอายุสามสิบสองปี ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา พร้อมทั้งยืนยันสถานที่เวลาเกิดเหตุ ว่าตนเองไม่ได้อยู่ที่นั่นส่วนผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งคือนายเรียนหรือเน่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งก็ให้การปฏิเสธไปตามชั้นเชิงของผู้ร้ายปากแข็งแต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้เทคนิคเหนือชั้นในการสอบสวนในระบบทั้งขู่ทั้งปลอบของพันตำรวจตรีวรนิตทองมีสารวัตรสืบสวนสอบสวน นายเรียนหรือเน่าจึงค่อยๆเผยปากออกมาบอกถึงผู้ร่วมงานในการปล้นว่ามีนายประทุมอายุ ยี่สิบสี่ ปีนายสุชาติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนายรัฐอายุ ยี่สิบสี่ ปีและนายโจหรือสมพงษ์ซึ่งในขณะนี้นายโจหรือสมพงษ์ได้ออกไปเที่ยวงานลอยกระทง ยังไม่กลับมาที่ห้องพัก ส่วนนายประทุมนายสุชาตินายรัฐ กำลังเดินทางหลบหนีไปตั้งหลักที่จังหวัดขอนแก่นและในการปล้นในครั้งนี้ ก็มีนางจันหรือน้อยสาวใหญ่หน้าแฉลมแก้มเปล่งคนที่ถูกจับกุมมาพร้อมกับตน เป็นคนวางแผนการทั้งหมดเข้าล็อกตำรวจเลยตอนนี้พันตำรวจตรีวรนิตทองมี รีบวิทยุด่วนไปยังสภ.เมืองขอนแก่นติดต่อขอความร่วมมือไปยัง พันตำรวจตรีพงศักดิ์เกื้อชาติสารวัตรสอบสวนของที่นั่น เพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายที่หลบหนีไปแล้วในขณะเดียวกันก็วิทยุแจ้งไปยัง พันตำรวจตรีชวิตปรางทวัฒน์สารวัตรป้องกันและปราบปรามให้ติดตามหาตัวในสมพงษ์หรือโจซึ่งกำลังเดินเที่ยวงานลอยกระทงอยู่ สารวัตรหนุ่มก็ไม่รอช้าจัดการนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นหาโดยเริ่มตั้งแต่สวนรัก ไปจนกระทั่งถึงโรงแรมคาเท่ก็ไม่พบตัวจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นสาย คอยตรวจสอบอยู่ที่หน้าโรงแรมรายงานมาว่า นายโจกลับมาที่ห้องพักแล้ว และขณะนี้กำลังอยู่ในห้องพักดังกล่าว พันตำรวจตรีชวิตปรางทวัฒน์และคณะ จึงรีบนำกำลังมุ่งตรงไปยังที่ซึ่งได้รับแจ้ง แล้วจัดการให้ตำรวจซ้อนแผน ปลอมตัวเป็นนายเรียนหรือเน่า ทำทีเข้าไปเรียกให้ลงมาพบแล้วก็ล็อกตัวมาโรงพักอย่างสบายๆนำตัวมาสอบสวนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเช่นกันพอเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งเศษก็ได้รับแจ้งจากพันตำรวจตรีพงศักดิ์เกื้อชาติสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นว่าได้จับกุมตัวนายสุชาติและนายรัฐได้ที่โรงแรมคิงขอนแก่นในขณะที่กำลังจะเปิดห้องพักนำตัวมาสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วส่วนอีกคนคือนายประทุมยังไม่ได้เดินทางออกจากโคราชและจากการขยายผลอันฉกาจฉกรรจ์ ก็ได้ทราบต่อมาอีกว่าได้ไปนอนกกอีหนูอยู่ในสถานบริการแห่งหนึ่งแถวหน้าเมน เมื่อได้ทราบดังนั้นพันตำรวจตรีวรนิตจึงได้รีบรุดไปที่นั่นทันทีแล้วบุกเข้าทำการจับกลุ่มตัวนายประทุม ได้ในขณะที่กำลังล้างหน้าไก่ ตอนตีสี่เศษ ก่อนที่จะเดินทางไปสมทบกับเพื่อนที่จังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกผู้ต้องหา ได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเหมือนกับคนอื่นๆยกเว้นนางจันหรือน้อยคนเดียวที่ยังยืนกระต่ายขาเดียวว่าน้อยไม่รู้น้อยไม่เห็นน้อยไม่ทราบก็จำเป็นที่จะต้องเป็นหน้าที่ของสารวัตรสืบสวนสอบสวนที่จะต้องใช้วิธีปลอบโยนสารพัดรวมทั้งวิธีขู่แบบมีเทคนิคจึงทำให้นางจันหรือน้อยใจอ่อนให้การรับสารภาพในเวลาต่อมาพร้อมทั้งเปิดเผยเรื่องราวที่ทำให้ตนเองต้องมาเป็นแม่เสือสาวผู้วางแผนการปล้นในครั้งนี้ว่า เดิมที่ตนเองเป็นแม่ม่ายที่หย่าขาดจากสามี ซึ่งมีบ้านเดิมอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ต่อมาบุญนำพาวาสนาส่งได้มีโอกาสรู้จักกับเสี่ยใหญ่ใจดีมีเงินเป็นกระตักอาชีพเป็นตัวแทนขายสีระดับประเทศเพราะนางน้อยเป็นคนที่มีรูปร่างสวยมีเสน่ห์จึงทำให้เสี่ยหลงไหลผลสุดท้ายนางน้อยก็ตกเป็นเมียน้อยเสี่ยซึ่งเสี่ยใหญ่ก็พยายามทุ่มเทเงินทองให้อย่างไม่อั้นอยู่ด้วยกันมานานหลายปีต่อมาเมียหลวงของเสี่ยก็เกิดรู้ระแคะระคายเกี่ยวกับสามีของตนจึงติดต่อเจรจาเอาเงินจ้างให้เลิกกับสามีเสี่ยโดยให้เงินสด สี่แสน บาท แล้วจากนั้นก็ยังได้มอบสร้อยคอแหวนเพชรรวมราคาหนักประมาณสิบเอ็ดบาท จากนั้นผัวเสี่ยก็เดินทางไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสด้วยความอาลัยและรันทดไปอย่างยิ่งพอมากลางปีนี้นางน้อยได้มีโอกาสรู้จักกับกลุ่มนักพนันซึ่งได้แก่นางบนนางทองบ่อนางสะอิ่งและนายตีน้อย ทั้งหมดเป็นนักเล่นระดับจังหวัดได้มาทำการชักชวนกันเข้าหุ้นเปิดบ่อนที่ข้างบ้านของเซียนใหญ่โปรโมเตอร์มวยชื่อดังด้วยชั้นเชิงที่อ่อนหัดเมื่อมาเจอสารพัดพิษของเซียนพนันกลุ่มนี้ที่ใช้กรรมวิธีเล่นกลโกงแบบงูกินหางเพราะหุ้นส่วนเห็นนางจันเป็นคนมีเงินและชั้นเชิงอ่อนหัดจึงสอนเชิงด้วยการโกงจนนางจันต้องหมดตัวมารู้ตนเองว่าถูกต้ม มันก็สายไปเสียแล้วเงินทองที่เสี่ยใหญ่ให้มาก็หมดไปคงเหลือไว้แต่ความแค้นที่ฝังแน่นอยู่ในอกที่อาจอั้นรอวันเวลาที่จะลบรอยแค้น จนกระทั่งนางน้อยได้มีโอกาสรู้จักกับนายประทุมหัวโจกวายร้ายแก๊งนี้ เมื่อครั้งที่ไปเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกจึงได้เดินทางไปติดต่อนายประทุมให้นำสมัครพรรคพวกมาปล้นล้างแค้นนางบนเจ้าแม่บ่อนโดยมาพักที่โรงแรมคาเท่ที่เกิดเหตุแต่ในระหว่างนั้นก็ได้เช่ารถแท็กซี่ออกตระเวนค้นหาบ่อนของนางบนแต่ก็ไม่พบจนกระทั่งเงินหมดตัว ก็เลยคิดวางแผนปล้นเซลแมนหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายดังกล่าวเพื่อเป็นการหาทุนในการที่จะตามหาบ่อนของนางบนจนกระทั่งได้ถูกตำรวจจับได้ครบทั้งแก๊งนี่แหละ ครับ และนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สภ.เมืองนครราชสีมา ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ